นาตาลีและคริสตอฟ คู่รักชาวฝรั่งเศสผู้หลงใหลในการเดินทางทั่วยุโรปอย่างลึกซึ้ง พวกเขามักใช้เวลาวันหยุดยาวๆ ขับรถเล่นไปตามถนนคดเคี้ยวของชนบทฝรั่งเศส ชมปราสาทโบราณที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์เขียวชอุ่ม หรือนั่งจิบไวน์แดงในคาเฟ่ริมแม่น้ำแซน แต่สำหรับพวกเขาแล้ว ทวีปเอเชียเปรียบเสมือนโลกอีกใบ ที่เต็มไปด้วยการผจญภัยที่คาดเดาไม่ได้ ลึกลับ ดิบเถื่อน และเต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันที่ทำให้หัวใจเต้นรัว โดยเฉพาะประเทศเวียดนามที่พวกเขาโปรดปรานเป็นพิเศษ ราวกับเป็นดั่งสมบัติลึกลับที่ซ่อนเร้นในมุมมืดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสองเดินทางไปเวียดนามแทบทุกปี โดยเริ่มต้นจากทริปสั้นๆที่กรุงฮานอย แล้วค่อยๆ ขยายไปยังเมืองโฮจิมินห์และหมู่บ้านชายหาดที่เงียบสงบ พวกเขามีเพื่อนสนิทเป็นคนท้องถิ่นหลายคน เช่น ลิน เพื่อนสาวที่พบกันโดยบังเอิญและได้ซึมซับวัฒนธรรมเวียดนามอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่การนั่งจิบกาแฟเวียดนามรสขมเข้ม ในมุมถนนแคบๆ ที่เต็มไปด้วยจักรยานเก่าๆ ไปจนถึงการลิ้มรสอาหารข้างทางที่หอมกรุ่นด้วยเครื่องเทศ และสมุนไพรสดใหม่ สำหรับพวกเขาแล้ว เวียดนามคือที่สุดของเอเชีย ดินแดนที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์อันขมขื่นกับชีวิตที่พลุกพล่าน ร่าเริง และเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นราวกับแสงแดดยามเช้า ส่วนประเทศไทยนั้นในสายตาของพวกเขา เป็นเพียงประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะแวะหรือไม่แวะก็ได้ ราวกับเป็นจุดแวะพักชั่วคราวในแผนที่การเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายหลัก ด้วยข้อมูลที่ได้รับจากเพื่อนชาวเวียดนาม เช่น ลิน ที่มักเล่าเรื่องเขาศาสตร์ที่ซับซ้อนระหว่างสองประเทศ เรื่องราวของความขัดแย้งเก่าๆ และภาพลักษณ์ที่ถูกวาดภาพในสื่อว่า เป็นดินแดนที่วุ่นวายและเชิงพาณิชย์มากเกินไป ทำให้พวกเขารู้สึกว่า เวียดนามนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกว่า มีเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและแท้จริงกว่า แต่แล้วโชคชะตาที่ช่างซุกซนและน่าประหลาดใจ ก็นำพาให้พวกเขาได้พบกับประสบการณ์ที่เปลี่ยนความคิดไปอย่างสิ้นเชิง ราวกับฟ้าลงมาปัดฝุ่นเอาความเข้าใจผิดออกจากใจพวกเขาในชั่วพริบตา ในการเดินทางกลับจากเวียดนามครั้งหนึ่ง ทั้งสองต้องรอเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศไทยเป็นเวลานานถึง สิบ ชั่วโมง ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวของกรุงเทพที่แผดเผาเข้ามาผ่านกระจกหน้าต่างของสนามบิน ด้วยความคิดที่ว่า ไหนๆก็มีเวลาเหลือแล้ว ลองแวะเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่า พวกเขาจึงตัดสินใจก้าวเท้าออกจากสนามบินสุวรรณภูมิอย่างไม่คาดหวังอะไรมาก เพียงแค่อยากฆ่าเวลาให้ผ่านไปเร็วๆ ด้วยการเดินเล่นหรือหาอะไรกิน ทว่าเพียงแค่ ห้า นาทีแรกในแผ่นดินไทย ท่ามกลางกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิ ที่ลอยมากับสายลมอ่อนอุ่น และเสียงประกาศที่ไพเราะประสมผสานระหว่างภาษาไทยและอังกฤษ เหตุการณ์บางอย่างก็ได้เปลี่ยนมุมมองที่พวกเขามีต่อประเทศไทยไปทั้งหมด ราวกับประตูสู่โลกใหม่ที่เปิดออกกว้าง และประสบการณ์ครั้งนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่รักประเทศไทยอย่างหมดหัวใจ ด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เรื่องราวอะไรที่ทำให้มุมมองของพวกเขาเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ นี่คือเรื่องราวของนาตาลีและคริสตอฟ กับประสบการณ์อันน่าประทับใจในประเทศไทย ที่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่เป็นการค้นพบตัวตนใหม่ผ่านสายตาของดินแดนสยามอันงดงาม นาตาลีสาวชาวฝรั่งเศสผู้มีผมสีน้ำตาลหยักศก และดวงตาสีน้ำเงินที่ฉายแววอยากรู้อยากเห็น สนใจในวัฒนธรรมเอเชียมาตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบ ตอนนั้นเธอเพิ่งจบปริญญาตรีด้านประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยในปารีส และรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันในเมืองหลวงที่เร่งรีบ เธอเริ่มต้นจากการหลงใหลในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียกับวัดโบราณ ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และกลิ่นเครื่องเทศลอยฟุ้งในอากาศ ฟิลิปปินส์กับชายหาดสีขาวละเอียดที่คลื่นซัดสาดเบาๆใต้แสงพระอาทิตย์ยามเย็น หรือมาเลเซียกับตลาดกลางคืนที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงพื้นเมืองและอาหารรสเผ็ดร้อน เธอมักจะพูดเสมอว่า เอเชียมีการค้นพบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันรู้สึกเหมือนได้พบส่วนหนึ่งของตัวเองที่หาไม่เจอในยุโรป คำพูดนี้มักหลุดออกมาขณะที่เธอนั่งอ่านหนังสือท่องเที่ยวเก่าๆ บนโซฟาในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอในย่านมองมาตรัง ตอนที่นาตาลีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเธอได้เกิดขึ้นที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซีย ดินแดนที่ปกคลุมด้วยป่าดงดิบชื้นและทะเลสีฟ้าใสราวกับคริสตัล ขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับชายหาดทรายนุ่ม ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ท้องฟ้าสีส้มแดงระเรือ จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เม็ดฝนขนาดใหญ่กระทบผิวน้ำทะเลดังปั๊บปั๊บ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในศาลาที่พักใกล้ๆ ซึ่งเป็นโครงสร้างไม้ไผ่เรียบง่ายๆ ปกคลุมด้วยหลังคามะพร้าว ที่นั่นเธอได้พบกับลิน หญิงสาวชาวเวียดนามวัย ยี่สิบแปด ปี ที่มีรอยยิ้มสดใสและผมดำยาวสลวย กำลังมาหลบฝนเช่นกัน ลินสวมเสื้อผ้าบางเบาเปียกชุ่ม และถือกระเป๋าเป้ใบเล็กที่เปื้อนคราบทราย ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันอย่างถูกคอ ท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำไม่ขาดชาย บทพูดคุยเกี่ยวกับความหลงใหลในการเดินทางในเอเชีย ทำให้พวกเขาสนิทกันอย่างรวดเร็ว ลินเล่าเรื่องราววัฒนธรรมและประเพณีอันงดงามของเวียดนามให้นาตาลีฟังอย่างกระตือรือร้น ตั้งแต่เทศกาลโลมโคมที่ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงสีอ่องทรง ไปจนถึงวัดโบราณที่แกะสลักลายมังกรละเอียดอ่อน เวียดนามคือดินแดนที่หัวใจของฉันอยู่ที่นั่น ลินพูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น มันไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา คำพูดเหล่านี้ทำให้นาตาลีรู้สึกทึ่ง และอยากไปเห็นเวียดนามด้วยตาตัวเองสักครั้ง ราวกับมีเปลวไฟจุดติดในใจเธอ ก่อนจากกันลินได้ชวนนาตาลีให้ไปเที่ยวที่เวียดนาม มาเถอะฉันจะพาเธอไปกินเฝอร้อนๆที่ริมทาง รับรองว่าลืมไม่ลง คำเชิญนั้นยังคงก้องอยู่ในใจของนาตาลีเสมอ ราวกับเสียงกระซิบของลมทะเลที่ยังไม่จางหาย มาปีต่อมานาตาลีตัดสินใจเดินทางไปเวียดนามเป็นครั้งแรก เธอบินลัดฟ้ามาจากปารีสด้วยหัวใจที่เต้นรัวด้วยความตื่นเต้น และเมื่อเครื่องลงจอดที่สนามบินนอยไบในกรุงฮานอย เธอตกตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของเมือง ท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยเมฆฝนบางๆ ตึกสูงระฟ้าที่ผสมผสานกับตึกเก่าๆ สไตล์โคโลเนียล และพลังงานของเมืองที่ทันสมัยที่แผ่ออกมาจากผู้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ว่อนไวบนถนนคับแคบ ทำให้เธอหลงใหลทันที ลินมารับเธอที่สนามบินด้วยรถแท็กซี่สีเหลืองเก่าๆ และพาเธอไปสัมผัสวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ และความใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งตลาดพื้นเมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของผลไม้สด และเนื้อสัตว์ย่างบนเตาถ่าน วัดโบราณที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าสุดหรู ที่สว่างไสวด้วยไฟนีออน คืนหนึ่ง ลินพานาตาลีไปร้านอาหารเวียดนามเล็กๆ ในตรอกแคบๆของกรุงฮานอย ที่นั่งบนเก้าอี้พลาสติกเตี้ยๆ ท่ามกลางแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนสีเหลือง เธอได้ลิ้มลองเฝอและบะหมี่เป็นครั้งแรก รสชาติของน้ำซุปที่กลมกล่อม หอมกรุ่นด้วยกระเทียมและหัวหอมคั่ว สมุนไพรที่สดใหม่กรอบกรุบ และเนื้อวัวนุ่มละมุนที่ละลายในปาก ทำให้เธอประทับใจไม่รู้ลืม นี่มัน มันเหมือนกอดอุ่นๆจากครอบครัวที่ไม่เคยรู้จัก นาตาลีพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ขณะที่เธอใช้ตะเกียบคีบเฝอร้อนๆขึ้นมากิน นาตาลีได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนเวียดนาม ความขยันขันแข็งที่สะท้อนจากผู้ค้าขายที่ตื่นแต่เช้ามืดเพื่อจัดแผงขายของ และความผูกพันในครอบครัวที่อบอุ่น อย่างภาพครอบครัวนั่งล้อมวงกินข้าวเย็นด้วยรอยยิ้ม ทำให้เธอรู้สึกรักและผูกพันกับประเทศนี้มากขึ้น ราวกับเวียดนามกลายเป็นบ้านหลังที่สองของเธอ อย่างไรก็ตาม ขณะที่ความรักในเวียดนามเพิ่มพูนขึ้น เธอกลับมีทัศนคติในแง่ลบต่อประเทศไทยโดยไม่รู้ตัว เมื่อลินเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนระหว่างสองประเทศ เรื่องราวของสงครามและความขัดแย้งเก่าๆ ที่ถูกเล่าด้วยน้ำเสียงขมขื่น ทำให้นาตาลีเริ่มมองประเทศไทยในแง่ลบ ราวกับเป็นดินแดนที่วุ่นวายเกินไป หรือเชิงพาณิชย์เกินไป และไม่เคยคิดจะไปเยือนเลย แม้แต่ในฝัน หลังจากนาตาลีแต่งงานกับคริสตอฟตอนอายุ สามสิบห้า ปี ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปในทางที่อบอุ่นและมั่นคงมากขึ้น คริสตอฟ ชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง ผมสีน้ำตาลเข้ม และมีรอยยิ้มที่ทำให้ใครๆก็คลายความกังวล เขาเป็นวิศวกรในปารีสที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ และการทำอาหารฝรั่งเศสแบบดั้งเดิม การแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นในโบสถ์เล็กๆ ริมแม่น้ำแซน ท่ามกลางดอกไม้สีขาวและเสียงระฆังที่ดังกังวาน แต่การเดินทางไปเวียดนามของนาตาลีก็ยิ่งบ่อยครั้งขึ้น ราวกับเป็นพิธีกรรมที่ขาดไม่ได้
ตอนแรกคริสตอฟรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยในเอเชีย โดยเฉพาะจากเรื่องเล่าของนาตาลีเกี่ยวกับถนนที่วุ่นวาย และอาหารที่เผ็ดร้อน ฉันกลัวเธอจะไม่ชอบที่นั่นหรอก มันต่างจากปารีสมากเกินไป เขาพูดด้วยน้ำเสียงห่วงใย แต่ด้วยความรักที่มีต่อภรรยา เขาก็ตัดสินใจเดินทางไปเวียดนามด้วยในทริปครั้งต่อมา คริสตอฟประทับใจในความเป็นมิตรของผู้คนเวียดนามทันทีที่ก้าวลงจากเครื่องบิน รอยยิ้มที่สดใสของลินและเพื่อนๆที่มารับ และการต้อนรับที่อบอุ่นราวกับสมาชิกครอบครัว เขาหลงใหลในอาหารเวียดนามที่เต็มไปด้วยผักสดกรอบ สมุนไพรหอมกรุ่น และรสชาติที่สมดุลระหว่างเปรี้ยว หวาน และเผ็ด แม้ว่าบางครั้งเขาจะรู้สึกว่าความวุ่นวายของเมืองใหญ่นั้นน่าปวดหัวไปบ้าง อย่างเสียงแตรรถที่ดังไม่ขาดสาย และฝูงชนที่เบียดเสียดกันบนทางเท้า มันเหมือนปารีสในวันตลาดนัด แต่เพิ่มความร้อนและกลิ่นเครื่องเทศเข้าไปสิบเท่า เขาหัวเราะเล่าให้นาตาลีฟัง แต่เขาก็ยอมรับว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และรู้สึกมีชีวิตชีวา จนกระทั่งวันหนึ่ง โอกาสที่ไม่คาดคิดก็มาถึง ราวกับจักรวาลกำลังยิ้มให้พวกเขา เมื่อพวกเขาเจอโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินราคาถูกจากโฮจิมินห์ซิตี้คลับฝรั่งเศส แต่มีเงื่อนไขว่าต้องรอเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิในกรุงเทพมหานคร นานถึง สิบ ชั่วโมง ท่ามกลางอากาศร้อนชื้นที่ทำให้เสื้อผ้าติดผิว เสียดายแย่ ถ้าจะให้นั่งรอในสนามบินเฉยๆ นาตาลีพูดขึ้น เมื่อมองนาฬิกาข้อมือด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย น่าสนใจดีนะ ลองดูสักตั้ง อย่างน้อยก็ได้เห็นกรุงเทพบ้าง คริสตอฟยักไหล่ด้วยรอยยิ้มกวนๆ โอเค ถ้าเธออยากผจญภัยฉันตาม ทั้งสองจึงตัดสินใจออกไปผจญภัยสั้นๆในกรุงเทพ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาไปตลอดกาล ราวกับเป็นจุดเปลี่ยนที่จักรวาลวางแผนไว้ล่วงหน้า พวกเขาถือกระเป๋าเป้ใบเล็กเดินออกจากประตูสนามบินด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเบาๆ
ทันทีที่นาตาลีและคริสตอฟก้าวเท้าลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิ พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจน สถาปัตยกรรมที่โอ่อ่า หลังคาโค้งมนประดับลายไทยประเพณี ที่ผสมผสานกับการออกแบบที่ทันสมัยด้วยกระจกใส และแสงไฟ แอล อี ดี สีทองอ่อน ทำให้ที่นี่ดูแตกต่างจากสนามบินอื่นๆในเอเชียที่เคยไปเยือน กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ไทยและกาแฟสดลอยคละคลุ้งในอากาศ เหมือนฉากในหนังเลยนะ หรูหราแต่ไม่เย็นชา นาตาลีพูดกับคริสตอฟอย่างตื่นเต้น ขณะที่เธอหันไปมองสามีด้วยดวงตาเป็นประกาย สิ่งแรกที่ทำให้พวกเขาทึ่งคือความสะอาดของห้องน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อน นาตาลีที่เดินเข้าไปทำธุระเพื่อสดชื่นตัวเองหลังการบินยาวนาน กลับออกมาด้วยสีหน้าตกตะลึงและประทับใจสุดขีด พื้นกระเบื้องขาวมันวาว สะท้อนแสงไฟนวลตา อ่างล้างมือที่สะอาดเอี่ยมและเครื่องจ่ายสบู่ที่เต็มอยู่เสมอ คริสตอฟ ห้องน้ำที่นี่สะอาดอย่างไม่น่าเชื่อเลย มันเหมือนห้องน้ำในโรงแรมห้าดาว แต่ทุกคนเข้าถึงได้ เธอบอกสามีด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น คริสตอฟจึงเดินตามเข้าไปดูแล้วก็ต้องประหลาดใจไม่แพ้กัน พื้นที่ขัดจนเงาวับราวกับเพิ่งทำความสะอาดเสร็จใหม่ๆ ความเป็นระเบียบที่ลงตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ฉีดชำระที่ติดตั้งไว้ทุกห้อง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พวกเขาไม่เคยเห็นในยุโรป นี่มันสุดยอดมาก สะดวกและสะอาดกว่ากระดาษชำระเยอะเลย แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย คริสตอฟหัวเราะร่า ก่อนจะบอกนาตาลีว่า เพื่อนๆที่ฝรั่งเศสต้องทึ่งแน่เลยถ้าได้มาเห็น พวกเขาคงคิดว่าฉันแต่งเรื่อง จากนั้นทั้งสองได้แวะร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ในสนามบิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นแค่ร้านเล็กๆ ธรรมดา แต่กลับตกใจเมื่อเห็นสินค้ามากมายละลานตา วางเรียงรายบนชั้นวางที่สะอาดและจัดระเบียบ ทั้งข้าวกล่องร้อนที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นของข้าวเหนียวและไก่ย่าง แซนด์วิชไส้สดใหม่ ไส้กรอกรมควันรสเข้มข้น และขนมไทยต่างๆ ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นขนมชั้นสีสันสดใส หรือลูกชุบรูปผลไม้จิ๋วที่น่ารัก นี่มันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตย่ำๆเลยนะ มีทุกอย่างตั้งแต่ยาสีฟันไปจนถึงอาหารเช้า เธอบอกคริสตอฟขณะที่เธอหยิบข้าวเหนียวมะม่วงมาดูด้วยความอยากลอง เมื่อเธอจ่ายเงิน พนักงานสาวในชุดยูนิฟอร์มเรียบร้อยได้ยกมือไหว้พร้อมกล่าวขอบคุณครับขอบคุณค่ะ อย่างนอบน้อม รอยยิ้มที่สดใสและน้ำเสียงที่สุภาพทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่น แค่ซื้อของเล็กๆ น้อยๆ แต่เขาต้อนรับเราดีมากเลย เหมือนเป็นแขก วี ไอ พี นาตาลีประทับใจสุดๆ ที่ฝรั่งเศสไม่มีแบบนี้หรอกนะ พนักงานมักรีบร้อนและเย็นชา คริสตอฟกล่าวเสริมขณะที่ยื่นธนบัตรให้พนักงานด้วยรอยยิ้มตอบ ความประทับใจยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อพวกเขาใช้บริการรถไฟฟ้า Airport Link เข้าเมือง พวกเขาพบว่ารถไฟฟ้ามาถึงตรงเวลาพอดี ราวกับนาฬิกาสวิส ภายในรถขบวนก็สะอาดสะอ้าน พื้นที่ปูพรมนุ่ม และที่นั่งหนังสีเทาที่เย็นสบายจากแอร์เย็นฉ่ำ ถึงแม้รถจะแน่นไปด้วยนักเดินทางจากหลากหลายเชื้อชาติ แต่ทุกคนก็ดูสงบและมีน้ำใจ ดูสิ มีคนลุกให้คุณยายนั่งด้วย นาตาลีกล่าวขณะที่เธอชี้ไปยังชายหนุ่มในชุดสูทที่ยิ้มให้ผู้สูงอายุ มันเป็นความวุ่นวายที่มีระเบียบอย่างน่าประหลาดใจ ไม่เหมือนความโกลาหลในเวียดนาม แต่ก็ไม่น่าเบื่อ คริสตอฟเห็นด้วย ขณะที่รถไฟแล่นผ่านตึกร้าฟ้าที่ส่องแสงระยิบระยับในยามบ่ายแก่ๆ เมื่อเดินไปตามท้องถนนในเมือง พวกเขาก็ต้องทึ่งกับความสะอาดของทางเท้าที่ปูหินอ่อนเรียบแน่น แม้จะเป็นเมืองใหญ่ที่พลุกพล่านด้วยผู้คน รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ แต่ก็แทบไม่มีขยะให้เห็นเลย แม้แต่เศษกระดาษใบเล็กๆ ก็ไม่มี ดูสิ มีศาลพระภูมิเล็กๆ สวยๆ อยู่ข้างตึกใหญ่ด้วย ลายแกะสลักละเอียดอ่อนและดอกไม้สดที่เพิ่งเปลี่ยน นาตาลีชี้ให้ดู ขณะที่เธอหยุดถ่ายรูป เป็นเมืองที่ผสมผสานความเชื่อและความทันสมัยได้อย่างลงตัวจริง ๆ เหมือนปารีส แต่เพิ่มเสน่ห์ตะวันออกเข้าไป ไฮไลท์สำคัญคือมื้ออาหารที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งในย่านใกล้สนามบิน ร้านเล็กๆ ที่ตกแต่งด้วยผ้าทอสีสันสดใส และโคมไฟกระดาษจีน นาตาลีซึ่งไม่เคยทานอาหารไทยแท้ๆมาก่อน รู้สึกสับสนกับเครื่องปรุงมากมายที่วางอยู่บนโต๊ะ พริกป่นสีแดงสด น้ำมะนาวซ่าและน้ำปลาหอมกลิ่นทะเล แต่พนักงานเสิร์ฟสาววัยต้น ยี่สิบ ก็เข้ามาแนะนำอย่างใจดี รอยยิ้มกว้างและน้ำเสียงนุ่มนวล ต้มยำกุ้งต้องทานตอนร้อนๆนะคะ จะได้รสชาติเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อม ส่วนผัดไทยบีบมะนาวหน่อยจะอร่อยขึ้น หอมและสดชื่นค่ะ เมื่อเธอได้ลองชิมต้มยำกุ้งร้อนๆ ที่น้ำซุปรสชาติซับซ้อน เปรี้ยวจากมะนาว เผ็ดจากพริก และหอมจากใบมะกรูด เธอเบิกตากว้าง โอ้โห นี่เป็นรสชาติที่ซับซ้อนและอร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย มันตีหัวใจฉันตรงๆ ส่วนคริสตอฟก็หลงใหลในรสชาติของแกงเขียวหวานที่ครีมมี่ หอมกะทิและเครื่องแกง รสเผ็ดนุ่มที่ทำให้เหงื่อซึมที่หน้าผาก นี่มัน อาหารที่กินแล้วอยากกินอีก เขาพูดขณะตักคำที่สอง ทั้งสองต่างยอมรับว่าอาหารไทยนั้นมีมิติมากกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้มาก ราวกับแต่ละจานเป็นบทกวีที่รสชาติเล่าเรื่อง ก่อนจะเดินทางกลับทั้งสองได้แวะซื้อของฝากที่สนามบิน ช็อกโกแลตไทยรสทุเรียนและเครื่องเทศห่อสวย พนักงานห่อของให้อย่างประณีต ใช้กระดาษสีสันสดใสและริบบิ้นผูกปมสวยงาม แล้วกล่าวขอบคุณพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจอุ่น แค่ได้เห็นรอยยิ้มและการบริการแบบนี้ ก็คุ้มค่าที่ได้มาแล้ว นาตาลีกล่าวขณะที่เธอโบกมือลาครั้งสุดท้ายให้พนักงาน
แต่แล้วก่อนจะถึงเวลาเดินเครื่อง ท่ามกลางแสงไฟสลัวของทางเดินในสนามบินที่เริ่มคึกคักด้วยนักเดินทาง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คริสตอฟพบว่ากระเป๋าใบเล็ก หนังสีดำที่ใส่แท็บเล็ตราคาแพงของเขาหายไป ของขวัญวันเกิดที่เขาซื้อให้ตัวเองเมื่อไม่กี่เดือนก่อน แย่แล้ว ฉันเพิ่งซื้อมาเอง มีรูปถ่ายทริปเวียดนามทั้งหมดอยู่ด้วย เขากล่าวอย่างร้อนรน สีหน้าซีดเซียวและมือสั่นขณะค้นกระเป๋าเป้หลัก ทั้งสองรีบวิ่งกลับไปตามเส้นทางที่เดินผ่านมา ห้องน้ำที่สะอาด ร้านค้าและทางเดินที่พลุกพล่าน แต่ก็ไม่พบ ใจของคริสตอฟเต้นแรงด้วยความกังวล ถ้าหายจริงๆ คงต้องเริ่มใหม่หมดเลย นาตาลีกำลังจะถอดใจ สงสัยคงต้องทำใจแล้วล่ะ อย่างน้อยเราก็มีของสำคัญอื่นๆ ทันใดนั้นก็มีชายไทยคนหนึ่งวัยกลางคน ร่างกำยำในชุดเสื้อโปโลเรียบร้อย เดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มสุภาพ แล้วถามเป็นภาษาอังกฤษที่ชัดเจน คุณกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าครับ ผมเห็นมันวางค้างอยู่ ในมือของเขาคือกระเป๋าหนังสีดำที่คุ้นเคยของคริสตอฟ คริสตอฟรับกระเป๋ามาด้วยความรู้สึกเหมือนไม่เชื่อสายตา มือสั่นขณะจับขอบกระเป๋า ใช่ครับ นี่กระเป๋าของผม ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ คุณช่วยชีวิตผมไว้เลย เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า ชายคนนั้นเพียงแค่ยิ้มแล้วตอบว่า ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เมื่อคริสตอฟพยายามจะมอบเงิน ห้าร้อย บาทที่เหลือในกระเป๋าเงิน เพื่อเป็นการตอบแทน ชายคนนั้นก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่ต้องหรอกครับ ผมเห็นมันวางค้างอยู่ที่ก้าวย่างตรงทางเข้าห้องน้ำ คนที่เจอก่อนหน้านี้คงเอามาวางไว้ในที่ที่เห็นง่ายๆครับ เพื่อให้เจ้าของหาเจอ ชายคนนั้นยิ้มให้อีกครั้ง ดวงตาที่อบอุ่นราวกับพ่อที่ใจดี แล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้ทั้งสองยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกท่วมท้น ราวกับคลื่นยักษ์ซัดเข้าหาหัวใจ นาตาลีและคริสตอฟรีบเปิดกระเป๋าดูด้วยใจที่เต้นระรัวราวกับกลองสุก แล้วก็ต้องถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก แท็บเล็ตที่เพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยม หน้าจอขูดขีดน้อยมาก รวมทั้งของมีค่าอื่นๆ อย่างนาฬิกาข้อมือและรูปถ่ายพิมพ์ ยังอยู่ครบทุกชิ้นไม่ขาดหายแม้แต่ชิ้นเดียว คริสตอฟกอดกระเป๋าใบนั้นไว้แน่นราวกับเป็นของล้ำค่าที่สุดในโลก ลูบไล้หนังนุ่มๆด้วยมือที่ยังสั่น ไม่น่าเชื่อเลย เขากระซิบเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ถ้าทำของหายในยุโรปไม่มีทางได้คืนแน่นอน โดยเฉพาะของแพงแบบนี้ ผู้คนมักมองข้าม แต่ที่นี่ ที่นี่มันต่างออกไปจริงๆ มันทำให้ฉันเชื่อในความดีของมนุษย์อีกครั้ง นาตาลีน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้ง หยดน้ำตาใสๆไหลลงแก้มขณะเธอเช็ดมันออก ใจคนไทยใจดีจริงๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจใช่ไหม มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่เป็นความเอื้อเฟื้อที่มาจากใจล้วนๆ เธอรู้สึกว่าอคติที่เคยมีต่อประเทศไทย คือความคิดที่เป็นดินแดนที่ไม่น่าไว้วางใจ ได้พังทลายลงในชั่วพริบตา ราวกับกำแพงที่ถูกรื้อถอนด้วยลมอุ่น พวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะตามหาชายคนนั้นเพื่อกล่าวขอบคุณอีกครั้ง เพราะใกล้ถึงเวลาขึ้นเครื่องเต็มที แต่ความอบอุ่นในใจนั้นคงอยู่ตลอดไป ขณะที่เดินไปยังประตูขึ้นเครื่อง ท่ามกลางฝูงชนที่เร่งรีบ คริสตอสก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงครุ่นคิด ลึกซึ้ง เราเกือบจะตัดสินประเทศไทยจากคำพูดของคนอื่น ทั้งทำที่เราไม่เคยรู้จักประเทศนี้เลย เราคิดผิดมาตลอด มันทำให้ฉันรู้ว่าการตัดสินจากภายนอกมันโง่เขลาแค่ไหน ใช่แล้ว นาตาลีเห็นด้วย ขณะที่เธอจับมือสามีแน่น ประสบการณ์แค่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ มันเปิดตาเราจริงๆ มันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่เป็นบทเรียนชีวิต บนเครื่องบินขากลับฝรั่งเศส ท่ามกลางเมฆขาวนุ่มที่ลอยเอื่อยภายนอกหน้าต่าง นาตาลีและคริสตอฟแทบไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลย นอกจากเรื่องราวในประเทศไทย พวกเขานั่งติดกันบนที่นั่งชั้นประหยัด ถือแก้วน้ำเย็นและขนมขบเคี้ยว ขณะที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทิ้งแสงไฟระยิบระยับของกรุงเทพ ไว้เบื้องหลังราวกับดวงดาวที่กระพริบอำลา คริสตอฟมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยดวงตาที่เปี่ยมน้ำใจ ผมรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ไม่ใช่แค่คนที่เอากระเป๋ามาคืน แต่ขอบคุณทุกอย่างที่ได้เจอในวันนี้ รอยยิ้ม ความสะอาด รสอาหาร มันทำให้ฉันเห็นโลกในมุมใหม่ นาตาลีพยักหน้าและยิ้มกว้าง ดวงตาสีน้ำเงินฉายแววอบอุ่น ฉันก็เหมือนกัน ฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่พิเศษเหมือนมีเวทมนต์บางอย่าง ที่ทำให้ใจเราอบอุ่น ราวกับประเทศไทยมีวิญญาณที่โอบกอดผู้มาเยือนเยือน ความคิดที่ว่าประเทศไทยเป็นเพียงทางผ่าน หรือส่วนเสริมของประเทศอื่น ๆ ได้หายไปจากใจของพวกเขาจนหมดสิ้น แต่กลับถูกแทนที่ด้วยความประทับใจอย่างลึกซึ้ง ที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย พวกเขาได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่แท้จริงของประเทศไทย ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ตึกสูงระฟ้า หรือห้างสรรพสินค้าที่หรูหรา แต่อยู่ที่ความมีระเบียบ วินัยที่ฝังรากลึกในทุกการกระทำ ความสะอาดสะอ้านที่สะท้อนจากทุกมุมถนน และที่สำคัญที่สุด คือน้ำใจและความซื่อสัตย์ของผู้คนที่แผ่ออกมาโดยไม่ปรุงแต่ง วัฒนธรรมของพวกเขาฝังรากลึกจริง ๆ คริสตอฟกล่าวขณะที่เขาจิบน้ำ ความสงบที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวาย ความนอบน้อมที่ไม่เคยดูถูกใคร การใส่ใจคนอื่น มันอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขาเลย ไม่ใช่การแสดง นั่นสิ นาตาลีเสริม ขณะที่เธอเอนตัวพิงสามี พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่พวกเขาทำมันวิเศษแค่ไหนในสายตาของชาวต่างชาติอย่างพวกเรา มันทำให้ฉันอยากกลับไปอีก
เมื่อกลับถึงฝรั่งเศส หลังจากเครื่องลงจอดที่สนามบินชาร์ลส์เดอโกลท่ามกลางอากาศเย็นเยือกของฤดูใบไม้ร่วง เรื่องราวการผจญภัยสั้นๆ ในกรุงเทพ กลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักเมื่อพวกเขาพบปะกับเพื่อนฝูงและครอบครัว ในงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้านพ่อแม่ของนาตาลี ซึ่งมีกลิ่นหอมของหอยเชลล์ย่างและไวน์ชาโดเน่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่งมาก พวกเขาเล่าอย่างตื่นเต้น ขณะที่ทุกคนนั่งล้อมโต๊ะไม้โอ๊ก มันมีเสน่ห์ที่แตกต่างจากฝรั่งเศสอย่างสิ้นเชิง ร้อนแรง สดชื่น และเต็มไปด้วยน้ำใจ เพื่อนๆหลายคนเมื่อได้ฟังเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องที่คริสตอฟทำของหายแล้วได้คืน ก็รู้สึกทึ่งแล้วเริ่มสนใจที่จะเดินทางมาประเทศไทยบ้าง จริงเหรอ ในปารีสถ้าของหายแบบนั้นคงจบเฮแน่ เพื่อนสาวคนหนึ่งพูดด้วยความประหลาดใจ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ประเทศไทยก็ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งในใจของพวกเขา ในปีต่อมา พวกเขาเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ ได้ชื่นชมความงามของวัดวาอารามโบราณที่ปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า ดอยสุเทพที่เขียวขจี และอากาศเย็นสบายที่ทำให้ลืมร้อนอบอ้าวของปารีส ปีถัดไป พวกเขาก็ไปดำน้ำที่ภูเก็ตและกระบี่ ชมปะการังสีสันสดใสใต้ทะเลใสแจ๋ว และชายหาดที่ทรายขาวละเอียดราวผงวิเศษ ความประทับใจในน้ำใจและรอยยิ้มของคนไทยก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์เจ้าของบ้านที่ทำอาหารเช้าให้ด้วยรอยยิ้ม หรือไกด์ทัวร์ที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยความภาคภูมิใจ ยิ่งมาบ่อยเท่าไหร่ ความรักที่พวกเขามีต่อประเทศไทย ก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้น ราวกับแผ่นดินนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งใน ดี เอ็น เอ พวกเขา วันหนึ่ง ขณะที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่ฝรั่งเศส ซึ่งประดับประดาด้วยของที่ระลึกจากเมืองไทย ผ้าทอสีน้ำเงินลายไทยที่ห้อยกรอบรูป ตุ๊กตาช้างม้าแกะสลักที่ยืนต้อนรับบนชั้นวาง และโปสการ์ดจากเชียงใหม่ที่ติดผนัง นาตาลีมองดูผ้าทอไทยที่สวยงามแล้วพูดกับคริสตอฟว่า ประเทศไทยสอนอะไรเรามากกว่าแค่การท่องเที่ยวนะ มันสอนให้เรามองโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง จริงที่สุด คริสตอฟเห็นด้วย ขณะที่เขาจิบชาเขียวที่ชงเอง เราได้เรียนรู้ถึงความงดงามของการมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์ และความเคารพซึ่งกันและกันจากพวกเขา มันเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม แล้วประเทศไทยก็ไม่ได้เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับพวกเขาอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิต ที่คอยย้ำเตือนถึงคุณค่าของความดีงามที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรม และจิตใจของผู้คน ราวกับเป็นแสงสว่างที่นำทางในวันที่มืดมน เรื่องราวนี้ได้สร้างความประทับใจ และกระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นอันอบอุ่นจากชาวต่างชาตินักมาย ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความงดงามของประเทศไทย ที่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพลักษณ์ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่สัมผัสได้ ผมไปเที่ยวเมืองไทยมาหลายครั้ง และขอยืนยันว่าน้ำใจและความซื่อสัตย์ของคนไทยนั้นเป็นเรื่องจริง พวกเขาพร้อมจะช่วยเหลือเสมอ แม้ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างบอกทางหรือแบ่งปังปิ้ง มันน่าประทับใจทุกครั้งที่ได้สัมผัส เพราะมันทำให้รู้สึกไม่โดดเดี่ยวในโลกที่กว้างใหญ่ วัฒนธรรมอาหารของไทยนั้นสุดยอดมาก ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดร้อนๆที่แผงข้างทางหอมกรุ่นด้วยน้ำมันร้อน และเครื่องเทศสด หรืออาหารในร้านอาหารหรูที่เสิร์ฟด้วยจานแก้วใส ทุกอย่างอร่อย และมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เปรี้ยว หวาน เผ็ด กรอบ กินครั้งเดียวไม่มีวันลืม มันคือศิลปะบนจาน รอยยิ้มสยามไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นเรื่องจริง คุณจะรู้สึกได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทุกที่ที่ไป ไม่ว่าโรงแรมเล็กๆ หรือตลาดนัด มันทำให้การเดินทางน่าจดจำยิ่งขึ้น ราวกับทุกคนคือเพื่อนเก่า ความปลอดภัยในประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก เรื่องทำของหายแล้วได้คืนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงๆ ผมเคยทำโทรศัพท์หายที่ตลาด แล้วมีคนเอามาคืนพร้อมรอยยิ้ม มันแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของพวกเขา ไม่ใช่แค่กฎหมาย แต่เป็นค่านิยมในใจ การที่คู่รักชาวฝรั่งเศสได้เจอประสบการณ์ดีๆ แบบนี้ ก็เพราะเสน่ห์ไทยและจิตวิญญาณการบริการที่หาจากที่ไหนไม่ได้ง่าย ๆ มันสุภาพ อ่อนโยน และจริงใจทำให้รู้สึกมีค่าเสมอ บางครั้งการจราจรอาจจะวุ่นวาย ด้วยรถตุกๆสีสันและมอเตอร์ไซค์ว่อน แต่ในความวุ่นวายนั้นก็มีความมีน้ำใจซ่อนอยู่เสมอ คนไทยมีความอดทนสูง และพร้อมจะให้อภัยกัน อย่างคนขับรถที่ยิ้มให้แทนการบีบแตร การปฏิบัติต่อกันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างสูง
จากความคิดเห็นเหล่านี้จะเห็นได้ว่า ภาพลักษณ์ของประเทศไทยและคนไทยในสายตาชาวต่างชาตินั้นสูงมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความซื่อสัตย์ น้ำใจ และความสะอาด ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รักและเป็นจุดหมาย ที่หลายคนอยากกลับมาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับเป็นบ้านหลังที่สองที่อบอุ่น และบางทีความเป็นไทยนี่เองที่เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของประเทศ สมบัติที่แบ่งปันได้ไม่รู้จบ